อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้พี่ก็คลุกอยู่ที่เกาะคาโน่นะครับ นี่รอบๆเกาะนะยังอยู่ในช่วงเช้าอยู่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะไปลุยเดี่ยวพร้อมกับนี่เลย ธนูนะครับ โอเค แล้วก็ลูกธนูนะครับที่เป็นแบบเหล็กเนาะอ่าโอเคครับ เอ๊ะโอเค เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลย มีตัวอะไรไหม มีตัวอะไรไหมแถวนี้ นู่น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 โอเค เจ้าหมาป่านะ ยิงก่อนเลย เรียบร้อย ดอกเดียวเรียบร้อยเลย โอเค ค่อนข้างจะแรงนะครับ ธนูของพี่ ไป เดี๋ยวเราก็ลงไป เจ็บไหมเนี่ย ไม่เจ็บนะ โอเค แถวนี้มีตัวอะไรอีกไหม ไม่มี งั้นก็ได้เวลาลุยละ มีอะไรไหมก่อนจะออกไปที่โล่งๆไม่มี โอเค เดี๋ยวเราก็อยู่ที่หน้าผาตรงนี้ละกันเนาะ เดี๋ยวสอย เฮ้ย หมาป่า อือหือ เรียบร้อย ดอกเดียว แหม มาใกล้ๆเลย โน่น อาเจนใช่ไหม ไม่โดนอ่ะ โอเค เฮ้ย อาเจน อ่า เรียบร้อยไป แรงมากเลยนะครับ ธนูของพี่ มีตัวอะไรอีกไหม โน่นโน่นโน่นคาโน่อึ๊บ โดน ยังไม่ตุยนะ มา เรียบร้อย ตัวหนึ่ง เรียบร้อย โอ้โห ดอกเดียวครับ นอนไปเลย โอเค ค่อนข้างแรงเลยนะ วันนี้จะเป็นแปลงร่างเป็นโรบินฮูด โอเค มา มีอะไรไหม มีอะไรไหม ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น โน่นโน่น โดนไหม เรียบร้อยไป โอเค มีตัวอะไรไหม เดี๋ยวเราวิ่งไปวนทางนี้มั่งนะ วนทวนเข็มนาฬิกามั่ง มา เรียบร้อยดอกเดียวครับ อาเจนกำลังนัวกันอยู่เลยนะ เดี๋ยวเราก็สอยเรียบร้อย โอเค สอยไป ไม่โดนอ่ะ อุ๊ย เจ้าหมา เสือเขี้ยว ดาบเรียบร้อย ดอกเดียว ยิงไป เรียบร้อยไป เหลืออาเจนนะ อื้อหือ แรงมาก อาเจนล่วงเลยนะ โอเค แถวนี้มีตัวอะไรอีกไหม นี่ แรปเตอร์ โอเค ไป มีอะไรอีก ค่อนข้างแรงเลย ยิงดอกเดียวก็ล่วงเลยนะ มีอะไรไหมต้องดูดีๆสังเกตแถมยิงค่อนข้างจะรัวนะครับ เจ้าธนูไม่ต้องง้างเยอะเนาะ เอาละเจอตรงนี้ ใส่ก่อนเลยโดนไหมไม่โดนนะ อ่ะงั้นใส่ตรงนี้เลย เรียบร้อยดอกเดียวร่วงเออ โหดอกเดียวร่วงกราวเลยอ่ะ นี่ก็ดอกเดียวโอเคนี่ มา นี่โอ้โหร่วงแบบรัวๆข้างหลัง เรียบร้อยดอกเดียวครับ โอเคอ่ะมีอาเจนมาอีกนะ ใส่โอ้โหร่วงครับ มา โอเคคาโน่เรียบร้อยมาเหล็กตวงนะ เฮ้ย หลบไปไหน หลบไปไหน โอเคโผล่มาแล้ว โอเคสองดอกนะเจ้าคาโน่ตัวนี้ ส่วนนู่นก็เห็นไกลๆ เดี๋ยวก็สอยก่อนเลยโอ้โหดอกเดียวร่วงไม่ทันรู้ตัวเลยนะครับ มีอะไรไหมไปเดี๋ยวเราไปที่เกาะเล็กกันดีกว่าเนาะ เกาะเล็กน่าจะมีตัวอะไรไหมไปทางนี้แล้วกัน กินเนื้อก่อน อ่ามาเสือ ดอกเดียวครับเสือนี่ดอกเดียวได้เอาอยู่ มีอะไรไหม โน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 นมา โอ้โหไม่ทันตั้งตัวไม่ทันรู้ตัวโดนสอยไปร่วงเลย โอเคมีตัวอะไรอีกไหม โนโนโนนเฮ้ย raptor นี่แน่เออนู่นอีกหืมมาไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะเนี่ย โจมตีแบบระยะประชิด เมื่อกี้เห็น raptor แวบๆ อ๋อ ง้างรอไว้ก่อน นู่นอ่ายังไม่นอนโอเคเรียบร้อย เมื่อกี้เห็นมี raptor หลบมาหลังหินนี้มีไหมเนี่ย ไม่มีนะ โอเค เอา raptor นี่ไงอืม หืม มาแบบระยะประชิดเลยดีนะที่เราง้างค่อนข้างจะเร็วง้างนิดเดียวแล้วก็ปล่อยได้เลยนะ ความแรงยังคงอยู่ แถวนี้มีอะไรไหม โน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  คาโน คาโนเฮ้ยโอเค เออ มา ลูกธนูก็มีผลนะครับลูกธนูนี่ถือเป็นลูกธนูแบบเหล็กเนาะ ใช้ทรัพยากรในการประดิษฐ์ค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรและ ส่งผลให้มันแรงขึ้นน่ะ ใช้โพลิเมอร์ด้วยอะถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้เพียบเลยกำลังนัวๆอยู่แล้วก็ใส่สิครับคาโน่ คาโน่นอนไป อาเจน เอาเจนก่อน นี่ล่วงไป บินไม่ทันตั้งตัว เอ้ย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  เหมือนมีแมงป่อง นี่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 โอเคล่วง อาเจน อาเจน ไม่โดนนะ โอเคล่วงไป มาแมงป่อง ปั๊บ มีอีกไหม ไม่มีแล้วล่วงกราวเลย ไปลุยต่อ มีอะไรแถวนี้อีกไหมต้องคอยสังเกตดีๆนะ ยังไม่เจอทีเล็กเลยอะ เหมือนเห็นแวบๆง้างรอ โน่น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 เห็นแล้วยัง มาเรียบร้อย raptor มีอีกไหมเสือมา เรียบร้อยสิครับ ง้างรอแล้ววิ่งขึ้นเนินไป มีอะไรไหมมีอะไรไหม มีไหม นั่นนั่นคาโน่ นี่ เรียบร้อยโอเคสองดอกไป หมดละ ไปลุยกันต่อ ไม่มีเลย นั่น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  เรียบร้อยไปโอ้โห ตุยง่ายมากอ่ะธนูค่อนข้างจะแรงเลย หลังนี้ มีไหมไม่มี โนนโนนโนนอยู่เหนือน้ำทะเลอ่ะยิงไม่โดนไม่เป็นไรเปลืองนะไกลเกิน อ่ะไปไหนแล้วเนี่ย ไม่ได้บินเข้ามานะ ลุยกันต่อ มีอะไรไหม ไม่เจอทีเล็กเลยอ่ะนั่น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 พูดถึงทีเล็กก็เห็นหางทีเล็ก โอ้โหเจอทีเล็กแล้ว ใส่สิครับ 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 อีกดอกนึงเออไม่โดน ใส่สิครับอีก โอเคล่วงนะครับทีเล็กยังไม่ทันเห็นเราเลย กำลังนัวกับอาเจนอยู่ใช่ไหม อ่าอ่าอ่ากำลังนัวกันตรงนี้ใช่ไหม นี่เรียบร้อย แมงป่องเหรอ มีอีกตัวโอเค หมดยัง น่าจะหมดนะแถวนี้ ไปลุยกันต่อ เออนั่นนั่นนั่นคาโน่โอเค ใส่โอ้โห คาโน่ไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะ เฮ้ยธนูแรงมาก ลูกธนูยังเหลือเพียบนะ มา มีอะไร ทีเล็กไม่เจอแบบจังๆเลยเนาะ เจอแบบไกลๆให้เราสอย แมงป่อง ป่องอีกแล้วใช่ไหมป่อง มา รอบเกาะรอบหนึ่งแล้วนะ วิ่งไปไม่เจอ นั่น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  เดินตวมเตรียมมา โอเค มีอะไรอีกไหมแถวนี้ ยังไม่เจออะไรเลย เออ นั่นทีเล็กเจอแล้ว ยิงซะ มันเห็นเราแล้วนะ ยิงซะ คำรามใช่ไหม ระหว่างคำรามก็ล่วงไปดี โอเค นี่ ซากทีเล็กอ้าวหมา หมาใช่ไหมไอ้เสือ เสือใช่ไหม เอ้าไม่ยิงโอเคนอน เรียบร้อย ทีเล็กโดนไปสามดอกล่วงเลยนะ นี่ แมงปอง ส่วนใหญ่เจอแต่แมงป่องอะ คาโน่ไม่ นี่มันเกาะคาโน่หรือเปล่า เห็นคาโน่ไม่มากเลยอะ มา อาเจนอยู่ข้างบน เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ เรียบร้อย กำลังบินอยู่ เอาไง ล่วงไหม ไม่โดนนะ เดี๋ยว มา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  ตัวนี้ ตัวนี้ อือล่วง โอ้โห อย่างแม่น อ่ะ โอเค มีตัวอะไรมาอีกไหม ถ้ามีเดี๋ยวจะขึ้นไปตรงกลางๆเกาะแล้วนะ มีไหมมีไหม นี่เรากวาดทั่วทั้งเกาะแล้วเหรอเนี่ย แถวนี้มีไหม มีตัวใหญ่ๆนะ โอ้โห นกอยู่ไกลๆเลย มีแต่นกเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขึ้นไปกลางๆเกาะดีกว่า ขึ้นทางนี้ โอเค มาฝั่งนี้ มีอะไรไหม ให้ล่าอีก ไม่มี เดี๋ยวจะขึ้นกลางเกาะแล้วนะครับ แถวนี้ แถวนี้ มีอะไรไหม นู่นนู่นโอ้โห แรปเตอร์ นี่ เรียบร้อย โอ้โห มาแบบกระชั้นชิด ดีนะเราง้างไว โอเค เกือบโดนมันตะปบ อ่ะ หิวน้ำอีกแล้ว โอเค หิวน้ำค่อนข้างจะบ่อยนะ มีตัวอะไรให้ล่าอีกไหมแถวนี้ กลางกลางเกาะ เอ ไม่มีเลยเหรอ หายไปหมดนั่นนั่นนั่นอาเจน มองไม่เห็นเราล่วงไปเลย โอเค มีอะไรอีกไหม ไม่มี อ้าว มี raptor เออ ไม่โดนนะ อุ้ย มันหลบอยู่หลังหินน่ะ เออ ไม่โดน โอ้โห มันหลบหลังหิน มันจะเปลืองธนูหรือเปล่า ธนูยิ่งแบบผลิตยากๆอยู่ ลูกธนู ไปงี้ดีกว่า มา ฮึบ มันหลบอยู่หลังหินนี้ อ่ะ ข้างหน้ามีนะ เดี๋ยวไปลุยข้างหน้าก่อน คา โน คา โน เรียบร้อย เสือ แล้วก็เสือ แรปเตอร์อะ ยังไม่มานะ อ่า แมงป่อง นี่ ดอกเดียวนะครับ แมงป่อง คาโน่อีกเหรอ เอาละ เรียบร้อย อีกดอกหนึ่ง เอ้ย ตัวนี้โหดจัง เฮ้ย เหลืออีกตัวหนึ่ง เฮ้ย เมื่อตัวเมื่อกี้ เดี๋ยว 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 โอ้โห เลเวล สามสิบ ขอเก็บชิปก่อน โอเค อ่า ได้ชิปเจ้าคาโน่นะ เลเวลสูงด้วย เลเวลตัน ปั๊บ เรียบร้อย อีกตัว ปอง โอเค มีอะไรอีกไหม อ่า อุ๊ย อาเจน นี่แน่ มากินเนื้อ กินซากเหรอ ขอ มีตัวอะไรอีกไหม ขอกินน้ำก่อน เติมน้ำด้วย อึ๊บ โอเค ลุยต่อ จำได้มันมีเจ้าแรปเตอร์หลบอยู่แถวแถวหลังก้อนหินนี้นะ ที่เรายิงไม่โดนตรงหน้าผาเมื่อกี้ มีไหมมีไหม ไม่เห็นน่ะ ตุยไป อ่ะ นี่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  ตัวนี้ไง โอ้ เฮ้ย ไม่ง้างเรา โถเอ้ย โดนกัดไปหน่อยหนึ่ง โอเค ไป ใกล้มืดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนกลางเกาะกันดีกว่าเนาะ อ๋อ ขึ้นทางนี้ โอเค ซอกนี้แหละ ไม่เจอตัวแข็งๆเลยอ่ะ หรือว่าเป็นเพราะว่าธนูเราค่อนข้างจะแรง นั่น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  เฮ้ย อาเจนเหรอ อืม ไกลไป โอเค มีตัวอะไรอีกไหม อ่ะ เดี๋ยวเราเป่านกหวีดแล้วกันนะครับ เรียกเจ้ากิฟฟินลงมารับเราเลยดีกว่าเนาะ โอเค กิฟฟินมาแล้ว เอ้ย มีไอเสือ เรียบร้อย โอเค อ่ะ เสร็จภารกิจ วิ่งรอบเกาะด้วยธนูนะครับ โอเค ธนูของพี่ก็ค่อนข้างจะแรงมากเลยนะ แล้วก็เท่ด้วยยิงค่อนข้างจะแบบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยอะง้างนิดเดียวแล้วก็ยิงง้างนิดเดียวแล้วก็ยิงเนาะโอเค อาจจะเพราะด้วยความแม่นของพี่ด้วยแหละแน่ โอเค วันนี้ก็ตะลุยรอบเกาะคาโน่ด้วยธนูสุดแรงของพี่นะครับ ก็อยู่รอดปลอดภัยเนาะ ก็ค่อนข้างสนุกเหมือนกันในการใช้ธนูในการทำคลิปนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ